ครับผมนะครับชื่อกิตนะครับบุญสิทธิฤทธิ์ครับ ทำอาชีพฟาร์มงัวครับแล้วก็รามมันสำปะหลังรถคันนี้นะครับก็รถผมนะครับ All New 1.9 ครับ ครับก็พี่โอ๊ตนะครับ ให้ทุกอย่างมาเลยครับไปซื้อที่ร้านเขานะครับมีทุกอย่างนะครับก็มี ทุกอย่างนะครับห้องเครื่องนะครับ HPD นะครับ ทำมาจากช่างแป๊ะนะครับอินเตอร์ซิ่งนะครับนครปฐมนะครับช่างแป๊ะนะครับอินเตอร์ซิ่งนครปฐมนะครับพาไปทำที่ HPD นะครับ HPD เป็นไทเทเนียมนะครับทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ เทอร์โบนะครับ 3,000 นะครับจากพี่โอชันชัย นะครับนครปฐมนะครับ นะครับล้อนะครับ T37 นะครับของแท้นะครับแล้วก็ยางลิโตะนะครับของแท้เหมือนกันนะครับ ภายในนะครับก็เบาะนะครับของ ริคาโร่นะครับแฟรงกี้นะครับแล้วก็ดิฟฟี่ของแท้นะครับแล้วก็ พวงมาลัยนะครับ นานี่ นะครับของแท้เหมือนกันนะครับ ข้างในคือของแท้หมดนะครับแล้วก็กล่องของทองนะครับ ของ ECU นะครับ ครับก็ผ่านมาสุพรรณนะครับก็ถ้าเจอรถคันนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ อาลาดินวัวซิ่งนะครับ เจอพี่น้องกันนะครับอย่าดันนะครับ ของผมไม่มีอะไรมากนะครับ